ก็มีประเด็นในวงการเกมอีกครั้ง เมื่อเกมแอคชั่น Souls-like น้องใหม่จากแดนมังกร อย่าง Wuchang Fallen Feathers ได้ถูกถล่มรีวิวในแง่ลบอย่างหนัก แถมสื่อเกมก็ยังร่วมวงโจมตี หาว่าตัวละครเซ็กซี่เกินจำเป็นอีกด้วย วิบากกรรมในครั้งนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ 3 รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย ในช่วงที่ผ่านมาเราก็มักจะเห็นข่าวที่ว่าสื่อเกมบางเจ้าทำการรีวิวในแง่ลบให้กับเกมที่มีตัวละครเพศหญิงที่ดูดี น่ารักและเซ็กซี่ ว่าเกมเหล่านี้เนี่ยใช้ตัวละครเป็นวัตถุทางเพศ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วย แต่ว่าล่าสุดกับเกมอย่าง Wuchang นั้นก็ได้มีประเด็นคล้ายๆกันเกิดขึ้น เมื่อได้มีสื่อเกมอย่าง The Gamer ได้ทำการรีวิวเกมนี้ โดยจั่วหัวเอาไว้อย่างแรงว่าเป็นเกมที่โคตรจะน่าผิดหวัง พวกเขากล่าวว่า Wuchang มันเป็นคนละเรื่องกับความท้าทายแบบที่ควรจะสนุก มันรู้สึกเหมือนกับฝืนเล่นให้จะจบไปมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นบอสที่ดูโกงเกินไป หรือเลเวลที่ถูกออกแบบมาลวกๆแถมสิ่งที่น่าหงุดหงิดที่สุดในเกมเลยก็คือความไม่ balance ของตัวเกม ที่บอสบางตัวมันก็สู้ด้วยแบบง่ายๆ แต่ว่าบางตัวก็ต้องใช้เวลาสู้อยู่หลายครั้ง แถมมันไม่เพียงแต่กินเวลาชีวิต แต่มันยังกัดกินอารมณ์ความสนุกภายในเกมให้ลดทอนลงอย่างต่อเนื่อง ไม่พอเท่านั้นพวกเขายังกล่าวด้วยว่าเกม Wuchang นั้นมันไม่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แถมยังจับทางไม่ได้ว่าตัวเกมของพวกเขานั้นต้องวาง balance ในเกมอย่างไร นี่ไม่เพียงแต่การสู้บอส แต่มันยังรวมไปถึงการออกแบบความซับซ้อนภายในเกมอีกด้วย อย่างไรก็ตามการวิจารณ์ตัวเกมที่รุนแรงที่สุดของการรีวิวในครั้งนี้เลยก็คือ การบอกว่าตัวเกม Wuchang เป็นเกมที่มีทัศนคติที่น่าขยะแขยงต่อผู้หญิง The Gamer ชี้ว่าทีมของเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะสยดสยอง แต่ว่าตัวละครกลับสามารถเอาชุดนุ่งน้อยห่มน้อยมาใส่และต่อสู้ภายในเกมได้ ซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย นอกจากนี้ก็ยังวิจารณ์ได้ว่าเนื้อเรื่องที่เขียนออกมาค่อนข้างจะดูถูกผู้หญิงเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเส้นเรื่องที่เล่าเกี่ยวกับราชินีตัวร้ายที่ลักพาตัวหญิงสาวเพื่อไปสร้างผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบให้กับลูกชายของตัวเอง ซึ่งถ้านำเรื่องนี้ไปรวมกับเรื่องของชุดที่เซ็กซี่เกินไปแล้ว มันก็เป็นอะไรที่น่าอึดอัดใจไม่น้อย สุดท้ายคะแนนที่ทาง The Gamer ได้มอบให้กับเกม Wuchang นั้นก็ตกอยู่ที่ 3 เต็ม 5 คะแนน โดยมีการระบุข้อดี 2 ข้อด้วยกัน คือฟีเจอร์ออกแบบมาได้อย่างชาญฉลาด อันทำให้ผู้เล่นสามารถสนุกกับมันได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด และ boss fight บางฉากมันก็สนุกดีไซน์ฉากน่าประทับใจ แต่ถึงกระนั้นในข้อเสียที่พวกเขาระบุเอาไว้ก็ประกอบไปด้วย boss fight มันไม่ balance บางตัวง่ายเกิน บางตัวก็ยากชนิดปาจอยทิ้ง แล้วก็ตามมาด้วยการบอกว่าช่วงที่เปิดโลกให้สำรวจนั้น มันค่อนข้างจะมีอะไรหลายอย่างที่สับสน เดินทางได้ยาก ก่อนจะปิดท้ายด้วยข้อเสียที่ว่า ตัวเกมมีการนำเสนอภาพลักษณ์ของผู้หญิงที่ชวนอึดอัดและไร้รสนิยมอย่างมาก แน่นอนการรีวิวเช่นนี้มันก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วย แต่สิ่งที่หลายๆคนมองว่าไม่เหมาะสมนั้นก็คือการวิจารณ์ตัวละครว่าไร้รสนิยม และชวนอึดอัดจากชุดเกราะที่นุ่งน้อยห่มน้อย ซึ่งความเป็นจริงในตัวเกมนั้นก็ไม่ได้มีชุดเกราะอย่างว่าไปเสียทั้งหมด มันยังมีชุดเกราะหลากหลายประเภท ที่ผู้เล่นสามารถเลือกมาสวมใส่ให้กับตัวละครได้ดังใจ ดังนั้นการจะรีวิวตัวละครว่าไร้รสนิยม มันก็ไม่ยุติธรรมแบบไปเสียทีเดียว เพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจจากมุมมองของคนรีวิว ไม่ใช่มุมมองของผู้เล่นทั้งหมด แถมเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องปัจเจกบุคคล ใครจะชอบแบบไหนก็นานาจิตตัง อย่างไรก็ดี แม้ว่าตัวเกมจะได้ผลตอบรับที่ดีจากเหล่าเกมเมอร์ จนมียอดผู้เล่นพร้อมกันในวันแรกมากกว่า 100,000 คน แต่ว่าการรีวิว bomb ใน wave แรกก็ได้เกิดขึ้น หลังจากที่เกมเมอร์จำนวนมากนั้นต่างก็เจอปัญหาด้านประสิทธิภาพของตัวเกม ที่มันส่งผลต่อการเล่นเป็นอย่างมาก และแม้ว่าทางผู้พัฒนาจะออกมาขอโทษกับข้อผิดพลาดในด้านประสิทธิภาพของตัวเกม แต่ว่าการระดมรีวิวเกมใน wave ที่ 2 ก็ได้เกิดขึ้น โดยในคราวนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพของตัวเกม หรือการมองว่าตัวละครผู้หญิงนี่เซ็กซี่เกินไปแต่อย่างใดแต่มันเกี่ยวกับการนำเสนอมุมมองต่อประวัติศาสตร์ของประเทศจีนที่เข้าข่ายบิดเบือน โดยมันได้มีชาวจีนคนหนึ่งได้ออกมาเขียนรีวิวว่าตัวเกมถูกเซตอยู่ในช่วงปี 1644 อันเป็นช่วงกลียุคของจีน เพราะว่ามันเต็มไปด้วยสงคราม ที่ทำให้จำนวนประชากรลดลงอย่างมาก และการผันเปลี่ยนจากราชวงศ์หมิงมาเป็นราชวงศ์ชิงในช่วงเวลาดังกล่าวก็ทำให้ประชาชนมากกว่า 25 ล้านคนต้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ไปด้วย แต่ว่าตัวเกมกลับไม่มีตัวละครที่เป็นแมนจู หรือคนจากราชวงศ์ชิงปรากฏตัวเลย ทั้งที่ในประวัติศาสตร์นั้นแมนจูถือเป็นชนกลุ่มน้อยที่ป่าเถื่อนในสายตาของชาวฮั่นหรือว่าราชวงศ์หมิง อันเป็นประชากรส่วนมากของชาวจีน แถมในตอนที่การผันเปลี่ยนมาสู่ราชวงศ์ชิงแล้ว พวกเขาก็กดขี่ชาวฮั่นอย่างหนักทว่าในตัวเกมมันกลับไม่มีอะไรแบบนี้ปรากฏอยู่เลย มันมีแต่ธีมแฟนตาซีที่ผู้พัฒนาสร้างขึ้นมา โดยอาศัยช่วงเวลาที่มีอยู่จริงตามประวัติศาสตร์ ทีนี้ในเมื่อมันไม่มีชาวแมนจูปรากฏตัวอยู่ในเกม แล้วตัวละครเอกของเราก็ได้เป็นชาวฮั่นด้วย นี่ก็เลยทำให้เกมเมอร์จีนไม่พอใจ เพราะมันเหมือนกับเป็นการให้พวกเขาเล่นเป็นตัวละครชาวฮั่นที่ไปฟาดฟันกับศัตรูที่เป็นชาวฮั่นเหมือนกัน เพราะความจริงในประวัติศาสตร์มันควรจะเป็นชาวฮั่นที่ไปต่อสู้กับชาวแมนจูที่เข้ามารุกรานตั้งหากล่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นจึงทำให้เกมเมอร์ชาวจีนที่เป็นชาวฮั่นไม่พอใจอย่างมาก เพราะว่ามันคือความพยายามที่จะบิดเบือนความจริงที่เกิดขึ้น และไม่มีความซื่อตรงต่อประวัติศาสตร์ของชาติของตัวเองอีกด้วย แถมบางคนก็ยังจั่วตัวเกมอย่างแรงด้วยการบอกว่านี่มันไม่ใช่การบิดเบือน แต่มันคือการตัดต่อประวัติศาสตร์ตามใจฉันเลยตั้งหาก เพราะว่ามันได้มีตัวละครในเกมที่เป็นคนที่มีอยู่จริงประวัติศาสตร์ อย่างหลีติงกัว วีรบุรุษผู้นำทัพหมิงใต้ และเข้าต่อสู้กับกองทัพราชวงศ์ชิง พร้อมกับประโยคที่ตราตรึงใจอย่างยอมตายดีกว่ากลายเป็นทาสกลับกลายเป็นตัวร้าย และบอสให้ผู้เล่นสามารถเข้าต่อสู้ได้เสียอย่างนั้น แต่กลับกันซุนเคอร์หวัง ผู้ที่แย่งชิงอำนาจจากชาวฮั่นด้วยกันก่อนที่จะยอมจำนนต่อราชวงศ์ชิงตามประวัติศาสตร์นั้น กลับถูกสร้างให้กลายเป็นตัวละคร friendly NPC เสียอย่างนั้น ซึ่งซุนเคอร์หวังนั้นถือว่าเป็นบุคคลที่ถูกประณามในประวัติศาสตร์จีนอย่างหนักแต่ภายในเกมกลับถูกล้างภาพจำแล้วกลายเป็นตัวดีเสียอย่างนั้น นี่ก็เลยผู้คนไม่พอใจกันหนักมาก ไม่พอเท่านั้นยังมีคนออกมาเห็นด้วยกับความเห็นนี้ เพราะเมื่อมีการนำเวลาสถานที่และบุคคลจริงในประวัติศาสตร์มาใช้ในเกม นั่นเท่ากับว่ามันเป็นการผูกโยงเข้ากับบริบททางประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริงโดยอัตโนมัติ ปัญหาหลักของเกมจึงไม่ใช่แค่เรื่องของการพูดถึงยุคเปลี่ยนผ่านราชวงศ์หมิงสู่ชิงเท่านั้น แต่คือการใช้พล็อตตัวเอกความจำเสื่อมเป็นเครื่องมือเพื่อหลีกเลี่ยงการเล่าความจริงอันเจ็บปวดทางประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นกับชาวฮั่นนั่นเอง อย่างไรก็ดีมันก็ได้มีคนจีนอีกฝั่งที่ออกมาแสดงความเห็นว่าเกมมันก็คือเกม แถมเกมนี้ก็มีธีมแบบ dark fantasy ด้วย มันไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกับในประวัติศาสตร์เป๊ะๆแถมยังมองด้วยว่าการออกมาโจมตีแบบนี้มันอาจจะเป็นการยุยงปลุกปั่นให้เกิดความโกรธแค้นในเชื้อชาติหรือเปล่า นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีคนวิจารณ์เพิ่มเติมด้วยว่าเล่นเกมสามก๊กมันก็ต้องต่อสู้และจัดการวีรบุรุษในประวัติศาสตร์เหมือนกันทำไมถึงไม่เป็นดราม่า แถมยังบอกต่อด้วยว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเวลาวีรบุรุษโผล่มาในเกมจะต้องจุดธูปไหว้เลยไหมถึงจะแตะต้องได้ ถ้าจะแตะต้องหรือเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลยแบบนี้กัน ไม่พอเขายังบอกด้วยว่าการใช้ชื่อหรือบุคคลในประวัติศาสตร์ในวิดีโอเกมไม่ควรถูกมองว่าเป็นการลบหลู่หรือว่าดูหมิ่นเพราะการทำเกมไม่จำเป็นต้องยึดตามประวัติศาสตร์จริง 100% แถมยังมองด้วยว่าฝั่งที่ร้องเรียนหรือว่าโจมตีพวกคลั่งชาติเกินเหตุและทำให้การสร้างสรรค์เกมถูกขัดขวางทางไปไม่สุดจะแตะนิดแตะหน่อยก็ไม่ได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันหนักมากในหมู่เกมเมอร์ชาวจีน เพราะฝ่ายหนึ่งก็มองว่านี่มันคือการบิดเบือนประวัติศาสตร์ แต่อีกฝั่งก็มองว่านี่มันคือประวัติศาสตร์สมมุติ ไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันดังกล่าวทั้งหมด แต่อย่างไรก็ดีแม้ว่าเกมจะถูกถล่ม review bomb จากทั้ง wave 1และ wave 2 จนทำให้ตัวเกมได้รับคะแนนแง่ลบเป็นอย่างมากบน Steam แต่ว่าในตอนนี้สถานะล่าสุดก็กลับมาเป็นรีวิวผสมกันแล้ว และถึงแม้ว่าจะมีดราม่ามากมายที่เกี่ยวข้องกับการบิดเบือนประวัติศาสตร์ แต่ว่าทางผู้พัฒนาเองก็ไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวนี้แต่อย่างใด มีเพียงแค่การออกมาขอโทษ ในประเด็นที่ตัวเกมดันประสิทธิภาพออกมาได้ไม่ดีเท่านั้น และเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่า ทางผู้พัฒนาจะออกมาพูดถึงเรื่องการบิดเบือนประวัติศาสตร์ที่เกมเมอร์ชาวจีนกำลังเดือดอยู่ในตอนนี้หรือไม่ ซึ่งการบิดเบือนประวัติศาสตร์ในประเทศจีนมันก็เคยมีดราม่ามาแล้วกับเกมอย่าง Battlefield 4 ที่ปูเนื้อเรื่องให้ประเทศจีน ดูเป็นผู้ร้ายในสายตาเกมเมอร์จนมาทำให้คนจีนหลายคนไม่พอใจกับการเขียนเนื้อเรื่องแบบนี้ แต่กลับกันความสนุกของเกม มันก็ทำให้มีเกมเมอร์จีนบางส่วนเหมือนกันที่ออกมาปกป้องเกม Battlefield 4 ด้วย แต่ถึงกระนั้นการที่เขียนเนื้อเรื่องป้ายสีจีน จนมองว่าเป็นการเหยียดเช่นนี้ มันก็เลยทำให้รัฐบาลจีนสั่งแบนเกม Battlefield 4 มาแล้ว โดยให้เหตุผลว่าเกมนี้ถือว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ แถมสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ก็ยังเป็นการกระตุ้นความรู้สึกชาตินิยม และสะท้อนความอ่อนไหวทางประวัติศาสตร์สำหรับคนจีนอีกด้วย และเพื่อนๆล่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คิดว่ามันบิดเบือนประวัติศาสตร์จริง หรือมองว่ามันเป็นเพียงประวัติศาสตร์สมมุติ ก็สามารถแสดงความเห็นเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ซึ่งเกมจากจีนก็มักจะเจอกับปัญหาการโดนรีวิวแย่ๆใส่อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็เกิดขึ้นกับเกมอย่าง Black Myth Wukong ที่ถูกมองว่าไม่มีความหลากหลาย ซึ่งเรื่องราวเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้ติดตาม ก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ